ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบีค่ะค่ะ ก็ตอนนี้กำลังเริ่มเปิด เริ่มที่จะมีมินิมาร์ทเป็นของตัวเองอะค่ะ ก็คือเริ่มที่จะเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ คิดว่าก็จะเปิดประมาณกลางเดือนมีนาค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วคิดว่าการอบรมครั้งนี้มีประโยชน์ยังไงบ้างคะมาอบรมแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เอ่อจะบอกว่าดีมากๆค่ะ แล้วก็ได้ประโยชน์มาก เพราะว่าเริ่มเปิดเนี่ยจะบอกว่าโดยอาชีพปกติที่ทำอยู่ปกติ ก่อนที่จะมาจะเปิดเนี่ยค่ะ คือไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับทางด้านนี้เลย
อือฮึค่ะ
และที่มาวันนี้ก็คือได้ได้ความรู้เยอะมากไม่ว่าคือเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราไม่เคยคิดที่เราเหมือนกับไม่ให้ความสำคัญที่เราเหมือนมองข้ามที่เราอาจจะเน้นแค่แบบคือความคิดตอนแรกนะคะอาจจะเน้นแบบเฮ้ยร้านสวยหรืออะไรอย่างเงี้ยคืออะไรอย่างเงี้ยดีกว่าแต่พอมาดูตรงเนี้ยคือพอพอเข้าประชุมเข้าอบรมแล้วออกมาคือ คือมันไม่ใช่แค่ตรงนี้มันมีหลายอย่าง คือมันมีอะไรมันจะมีที่แบบละเอียดมากกว่านี้ที่เราสามารถเอามาปรับปรุงกับเราแล้วเริ่มที่จะเปิดร้านคิดว่าน่าจะโอเคน่าจะออกมาแบบได้ดีอะค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
แล้วคิดว่ามีอะไรที่จะฝากถึงร้านโชห่วยหรือมินิมาร์ทท่านอื่นๆบ้างคะ
คือพอออกมาเนี่ยบอกได้เลยว่าคนที่จะเปิดมินิมาร์ทหรือว่าโชห่วยหรือว่าที่มีอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยค่ะ คือไม่ต้องกลัวที่แบบเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันจะมีพวก convenience store อื่น ๆ ที่จะมาเปิดใกล้ร้านเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ต้องกลัวเพราะว่าอย่างวันนี้ที่ได้คือหนึ่งเราต้องทำให้มันแบบให้มีเสน่ห์ในตัวของเราเอง รู้ความต้องการคือเราสามารถปรับเขาคือปรับตัวเราให้เข้ากับชุมชนที่เราจะไปตั้งเนี่ยได้มากกว่า เพราะว่าอย่างพวกร้านเอ่อ convenience store ปกติอ่ะเขาจะไม่ค่อยเน้นบริการหรืออะไรมากกว่า
อือฮึ
อันนี้คือเราเราอาจจะได้ตรงนี้ค่ะค่ะแล้วก็อาจจะได้พวกแบบแนวคิดสินค้าโปรโมชั่นที่ร้านอื่นเขาอาจจะไม่มี ถ้าเราเป็นเจ้าของร้านเองเราคือสามารถที่จะแบบเออใช้ความคิดอะไรอย่างเงี้ยของเราคือแนวคิดใหม่ๆ ที่จะมาสู้ได้ค่ะ
อืมค่ะแล้วมีอะไรที่จะฝากถึงทีมงานแมคโครมินทัชโชห่วยบ้างคะ
ก็ จะบอกว่าแมคโครสุดยอดมากค่ะ ที่แบบคือช่วยเป็นกำลังใจช่วยให้แนวคิดช่วยให้กับคนที่ไม่ได้รู้อะไรเลยอ่ะสามารถคือทำได้ค่ะค่ะ ขอบคุณขอบคุณแมคโครมากๆค่ะค่ะ
ค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณด้วยนะคะที่มาร่วม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ